อื้อหือสันขวานเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงสันขวานตัวนี้วัดแล้วอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบมิลเศษๆได้เลยนะครับผมเพราะว่านี่คือขวานสารพัดประโยชน์ครับ เข้าไร่เข้าสวนเอาเข้าพงเข้าป่าเดินปงเดินป่าพกไปทำกิจกรรมได้หลากหลายมากมายครับตัวขวานเป็นเหล็กแมงกานีสตัวด้ามเขาเป็นไม้แท้ๆนะครับยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วเศษๆนะครับหัวขวานตรงนี้นะครับผมเขาจะเสริมความแข็งแรงความแน่นหนาเข้าไปอีกด้วยเป็นหมุดเหล็กแบบนี้เลยฮะนี่หมุดเหล็กฝังเข้าไปในนี้ครับผมโอ้โหนะโอ้เหมาะมือดีจริงนะนี่ ฝันโจ๊ะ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 แบบนี้ <laughs> และข้อดีของด้ามไม้ก็คือ จับเหมาะมือนะครับและที่สำคัญเวลาที่มือเปียกครับมันจะไม่ค่อยลื่นง่ายๆเองสำหรับด้ามไม้นะจะจับกระทับมือได้ดีนะผมเขาทำมีด้ามเขาส่วนโค้งส่วนล้อแบบนี้ ตรงส่วนของท้ายด้ามปลายด้ามตรงนี้เขาเจาะรูมาให้ครับเผื่อท่านใดอยากจะร้อยชงร้อยเชือกนู่นนี่นั่นสารพัดจัดไปได้เลยครับท่านใดสนใจกดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะครับขวานสารพัดประโยชน์แบบนี้จั่วจั่วโอ้โห